สวัสดีทุกคนมาพบกับซองพี่ er เคทีไลน์เจอทีวีเนาะวันนี้อันอ้ก็จะมาสอนวิธีการอันเหล่าโลดอันแอปเอมบายเนาะยูดิเทลเนาะเอมบายยูดิเทลเนาะสามารถมุนมุนบงวงละเอาเอาอันลาตาไลเนาะอันตะกอเทดได้ทุกอย่างเนาะก่อนอื่นเข้าเข้าไปที่อันสโตนเนาะ เข้าไปค้น stone ก่อนเนาะแล้วก็พิมพ์คำว่าอ่านมีคำว่า m ว่ายเนาะ m m ว่ายเนาะ m ว่ายอย่าว่างเนาะ u u m ว่าย u tail เนาะแล้วก็ค้นหาเนาะเ้าก็จะเจออันนี่เนะาะใช่ปะลาโรเซแล้วเนาะหลังจากเราโรเซแล้ว ก็อันออกจากหน้าโฆษณาอันวันนี้อันไอจะมาสอนวิธีการอันหมุนเอาอันเนาะแต่ละมือมันให้หมุนไล่แต่อันสิบข้างเท่านั้นเนาะแต่ว่าบันนี้อันเขาจะมาสอนสูตรอันแบบบาร์มันติดอันนี่ยังเกาะโฆษณาเนาะอันบมีเบยงกดออกเนาะแบบนี้เนาะเข้าไปแบบนี้ปุ๊บ แบบนี้เนาะมันจะมีโฆษณาแบบนี้เนาะเอ่อ้าหูแล้วก็จะลืมบอกต่อให้หมูเพื่อนหูเด้อกดแบบนี้เนาะแล้วก็เข้าเข้าไม่เนาะแบบนี้เนาะทำไปเรื่อยๆรื่อยเนาะทำไปเรื่อยเรืแบบนี้เนาะ เห็นบอแบบนี้มันก็จะได้เนาะแบบนี้เนาะเจอได้ขั้นตอนแบบดีแบบนี้เนาะตรงเซห้มูเพื่อ,อนหูแล้วเนาะแล้วก็แบบนี้เนาะกดเข้ากดออกแบบนี้เนาะแต่จมมือมันให้หมุนแต่อันสิบครั้งเท่านั้นเนาะแต่ว่าชุดนี้มันจะเป็นชุดกล่องเนาะเห็นบอเห็นบอได้สี่สิบครั้งเนาะหมุนได้สี่สิบครั้งเลยเห็นบอ แต่ในเมื่อมันให้หมุนแต่สิบครั้งเท่านั้นเนาะแต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรกล่องแตอันหูแล้วสวยแสบอกหมูหมาะหมูเพื่อนต่อๆเดอ้อทั้งอันฟัง,ฟ,งฟังไทยที่เด่นเบอร์เบอร์ยูเทลเบอรล์ลักเกานะถ้าฝ่ายชีเด่นลักเกยูยูเทลเนาะอันสามารถบอกต่อกับหมูเพื่อนได้เดออ้อสบปบดาวก็เส้นกันเนาะอ่ะฮเริ่มหมุนกันเลย โชคดีครั้งต่อไปโชคดีครั้งต่อไปถ้าถ้าฝ่ายทีมอันฟังบทหานเนาะสามารถดูย้อนคลิปไลไใน,น,นเนาะเออ ลาลาตาเนาเห็นบอลาตามันจะเข้ามาเนาะขึ้นกับหลวงเฮานะว่าเฮาจะหมุนได้โดยหมุนบได้เนาะถึงเฮาจะได้ไอันใสชุดกวงไล่การหมุนไล่ถึง40่รัข้าง50าสิข้งหรือว่าร้อยข้างเนาะ มันก็ขึ้นกับเฮาหมุนเนาะบรหลวงเขาจะมาบอลเนาะลาต้าไอ้ล,ลาต้าไอ้อันเคทีบุมีจักรอดเลยแหละเมื่อกี้นะตอนเข้าไปนะวันนี้ลองหาหมุนจนชุดเลยมันมันชิรด้อันลาตตาเท,ท่าไหร่เนาะ คอมพูวเดีแบบนี้ต้องแซบอกต่อให้เพื่อนๆหูเด้อส,สัญญาณมันจะบกค่อยดีปันใด นี่ถ้าฝ่ายติดโคสถ้าฝ่ายอันเข้ามาแล้วมันติดโคสชนาแบบอันแบบบ่มีเบี่ยงกดออกเนาะให้ทําตามขั้นตอนแบบไม่แบบบึกแบบที่อันสอนเมื่อกี้นี้เลยเลยคลิปก่อนนั่นให้ให้ปิดเน็ตเนาะคลิปก่อนคลิปก่อนให้ปิดเน็ตคลิปเน็ตเดีวเวลาเข้านะให้เปิดเน็ตแล้ว พอเข้าได้แล้วมันติดโฆษณาให้กดแบบเแบียบกีนนี่แหละเข,ข้าเข้าไม่แล้วก็ไปเข้าหน้าตัวหมุนแล้วก็เปิดเนาะคลิปก่านเนาะสลับส,สับคลิปนี้อันมันจะบ่ได้ปิดเน,น็ตเนาะมันจะกดแบบเบื่อกีนนี่แหละ ไล่ลาตาไล่ลัดลาตาจริงแน่นอน,น,นเนาะ่าจะเฮาหมุนหลนน่นเนาะไล่ได้เช้าๆนี่แหละหลวงหลวงเฮานี่เนาะหมุนไล่อีกสามครั้งมาสั้น สำหรับอันฟังไทยเนาะที่ใซเบอร์ลักเกาเนอะอันถ้าสำหรับลักเกานี่มันมันรูดสัญญาณได้ทุกลักเลยเนะาะบ้านเวนบ้าจะเป็นลักสัญญาณของประเทศไทยหรือว่าประเทศลรา มันรูดลไรเหมือนเนาะสำหรับเบอร์ลักเก้านี่เนาะหลังจากหมุนเ็สนแล้วเฮาค่อยขับไปออกมึงเนะาะว่ามันจะได้เท่าไหร่เนาะ บนได้อีก3ครั้ง สำหรับโฆษณาที่อันโซออกมาแล้วบ่มีเบี่ยงกดออกเนาะแบบนี้เนาะถ้าเฮาอันถ้าเฮาอ่านสมมติว่าถ้าเฮาเคียยวแบบนี้ออกแล้วกดเข้าไม้แบบนี้เนาะนี่มันจะมีโฆษณาแบบแบบแบบนี้เนาะถ้าเฮาเคียยวออกแบบแบบนี้อีกแล้วเฮาก็เข้าไม้แบบนี้เนาะมันก็จะติดโฆษณาแบบนี้เนาะเฮาเค่ กดแบบนี้เข้าแบบนี้ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยเนาะนี่เห็นปะ่ะมันก็จะได้เออเมื่อกี้เห็นศูนเนาะตอนนี้อันมีอยู่อันสองเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้เนาะเอาไวเ้เจอกันในะคลิปหน้าเนะาะจิตพัดประการได้ต้องขอดอฟฟเดอบ๊ายบาย ความหูดีๆแบบนี้ช่วยเซ์บอกมมบอกเพื่อนให้หูนำเด้อบ๊ายบาย